อ่าสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมจูเนียร์ พี ซี ซี นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับรถที่ผมจะมารีวิวให้ฟัง ก็จะเป็นเจ้า TOYOTA Camry Hybrid สองจุดห้า นะครับผมปี สองพันสิบห้า คันนี้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยเนาะ อ่าเรามาดูออปชั่นภายนอกของเขากันก่อนเลยดีกว่าว่าจุดเด่นจุดด้อยของเขามีอะไรบ้างนะครับผมจุดเด่นของเขานะครับไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์ LED นะครับผมมาพร้อมกับกระจังหน้าสวยๆอย่างนี้นะครับผมแล้วยังมีไฟเลี้ยวให้อยู่ด้านซ้ายนะครับผมไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับเป็นไฟสปอตไลท์สวยๆแบบนี้เลย กระจังหน้าของเขาจะเป็นทรงอย่างนี้นะครับผมมาพร้อมกับโลโก้ตรงกลางเป็น TOYOTA Camry Hybrid อย่างนี้นะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยเป็นตาสัญลักษณ์ไฮบริดเนาะ อ่าต้องมีสีฟ้า โอเคครับผมมาดูที่ด้านล้อบ้างดีกว่า ล้อของเขานะครับจะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบเจ็ด นะครับผมยาง สองหนึ่งห้าทับห้าห้า นะครับผมอ่าเป็นยางปี สองพันยี่สิบ เนาะยังใหม่อยู่ยังใช้ได้อยู่เนาะ โอเคครับผม สัญลักษณ์ด้านข้างก็จะมีโลโก้ไฮบริดอย่างนี้นะครับผมสวยๆงามๆนะครับผม อ่าถัดมาที่กระจกมองข้างเขาจะเป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับผมมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับผมเป็นปรับพับไฟฟ้านะครับผมสวยงามอย่างนี้เลยทันสมัยมากๆเลย อ่าตรงนี้นะครับผมจะเป็นกุญแจรีโมท smart keyless entry นะครับผมเพียงแค่เราล้วงมือเข้าไปก็สามารถปลดล็อกประตูได้แล้วนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าครับ ด้านท้ายของเขานะครับ ผมจะเป็น ไฟท้ายจุดเด่นของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับผม Camry Hybrid นะครับผมจะมีมุมสีฟ้าอย่างนี้สวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับโลโก้เหมือนด้านหน้านะครับ เป็นโลโก้สีฟ้านะครับผมพร้อมตาสัญลักษณ์โลโก้บอกว่าเป็นไฮบริดนะครับผมอ่าเขาจะมีเซ็นเซอร์มาให้ สี่ จุดนะครับผมด้านหน้าอีก สอง จุดนะครับ โอเคเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์กะระยะจอดนะครับผมอ่า อ่าแล้วที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ก็ยังมี มีสัญญาณเตือนแจ้งมุมอับสายตานะครับผมเขาจะดังปี๊ดปี๊ดถ้าเกิดเป็นจุดที่เรามองไม่เห็นเรามีรถเข้ามานะครับผมเพื่อความปลอดภัยเนาะเขาให้มาสุดจริงๆ โอเคครับ เปิดมาที่ด้านข้างนะครับ ผมแผงประตูคนขับเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมเบาะสามารถเซตค่าได้นะครับผมตั้งไว้ว่าจะเป็น user ไหนแบบปรับแบบไหนชอบแบบไหนต้องเป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมอ่าตรงนี้เป็นสีเบจนะครับ สวยงามอย่างนี้ประดับด้วยลายไม้พร้อมขอบกาบเป็น เอ่อเมทัลลิกอย่างนี้นะครับผมอ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผมออโต้ทั้งหมดเลยโอเคนะครับผมมีสัญญาณเตือนมุมอับสายตาช่วยจอดนะครับกะระยะจอดพับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้ากันลื่นไถลนะครับผม parking sensor มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับผมผสมด้วยภายในสวยๆแบบนี้เลยเนาะ อ่า ถัดมาตรงนี้เบาะของเขาจะปรับได้ แปด ทิศทางนะครับผมพร้อมกับปรับหลังได้นะครับผมว่าจะชอบนุ่มๆขนาดไหนนะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาลองนั่งภายในกันบ้างดีกว่านะครับผม ภายในของเขามาพร้อมกับจอให้แล้วนะครับผมเป็นจอ Android นะครับทางร้านเราได้ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าไมค์เขาจะเป็นไมค์สวยๆแบบนี้นะครับ เป็นไมค์มิดนะครับผมเป็นกึ่งเข็มกึ่งดิจิตอลนะครับผมตรงนี้ก็จะบอก display นะครับว่าข้อมูลการขับขี่ของท่านเป็นอย่างไร อ่าถัดมาที่พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมมาพร้อมกับ Cruise Control อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าเพิ่มเสียงลดเสียงปรับคลื่นวิทยุได้หมดเลยนะครับผมไฟหน้าเป็นไฟออโต้แล้วเนาะกระจกมองเออ ไฟหน้าเป็นไฟออโต้แล้วเนาะอ่าที่ปัดน้ำฝนเขาก็กะระยะได้ความเร็วความหน่วงของแรงเหวี่ยงของเขานะครับผมอ่าแอร์มาสองตอนนะครับผมตรงนี้อ่าตรงนี้อีกหนึ่งตอนอ่าโอเคแอร์แบ็กความปลอดภัยของเขามีแปดจุดด้วยกันนะครับผม อ่าโอเค ตรงนี้ก็ แอร์เขาเป็นแอร์กดปุ่มมือนะครับผมแต่หน้าจอแสดงผลเป็นดิจิตอลสวยๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นแอร์ที่ออกเบาะนะครับ สังเกตนะครับที่เบาะจะมีร่องอย่างนี้นะเป็นสามารถทำให้ลมออกมาจาก จากเบาะใต้เบาะได้นะครับผมทำให้เย็นสบายมากขึ้น ตรงนี้สามารถ เปิดปิดม่านหลังเป็นไฟฟ้าได้ครับผมเพียงแค่กดปุ่มนะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกที ด้านข้างของเขานะครับ สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยสำหรับคนนั่งหลังอ่ะถ้าอยากปรับให้คนด้านหน้า ขยับเบาะเข้ามาหน่อยเนาะกระจกมองหลังเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าคันนี้ก็ยังมี Eco Mode แล้วก็ อี วี Mode นะครับ อี วี Mode คือโหมดไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสามารถตั้งได้มี ยู เอส บี ให้เรียบร้อย เอ ยู เอ็กซ์ เรียบร้อยนะครับผม Power Outlet มีให้แล้วนะครับผมประดับด้วยลายไม้สวยๆแบบนี้เลย อ่าหัวเกียร์ก็เป็นสวยๆอย่างนี้นะครับผมโอ้โหถือว่าให้มาครบเครื่องจริงๆนะครับคันนี้ โอเค ตรงนี้ตรงนี้ของเขาก็จะมี wireless charging นะครับผมให้มาเรียบร้อยแล้วสำหรับเครื่องอุปกรณ์ที่รองรับนะครับผมอาจจะเป็นสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับที่รองรับลำโพงมีมาให้ทั้งหมด หก ตัวนะครับผมความหึ่มกระหน่ำของเสียงนี่เขาต้องแน่นจริงๆนะครับผมพร้อมกับช่วงล่างของเขาก็แน่นมากๆเลยนะครับผมคันนี้ โอเค กระจกไฟกระจกที่ม่านบังแดดครบแล้วนะครับผม อ่าเปิดมามีที่วางโอ้โหถือว่ากว้างมากเลยนะครับที่วางสัมที่วางของเขานะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนนั่งหลังกันบ้างดีกว่าครับ ว่าจะสบายขนาดไหนอย่างที่บอกนะครับรถคันนี้เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะครับ จะคนใช้ก็ได้คนนั่งหลังก็ดีนะครับผม อ่ารูปทรงหรูหรามากนะครับผมมีไฟส่องใต้เบาะให้อย่างนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยเนาะโอเค ด้านหลังของเขาก็โอ้ถือว่าเบาะสวยงามนะครับ นั่งสะดวกสบายมากๆเลยไหนลองนั่งสิโอ้โหนิ่มมากๆเลยครับมีมือจับมาให้ตรงนี้เนาะ ภายในด้านหลังของเขาถือว่าสวยมากๆเลยนะครับประดับด้วยลายไม้อย่างนี้นะครับ เหมือนด้านหน้าเลยแล้วก็เป็นออโต้ฝั่งนี้เหมือนกันมีม่านบังแดดปรับมือให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าช่องเอกเก็บเอกสารมีสองจุดนะครับ หน้าหลังซ้ายขวา อ่าแล้วก็ยังมีแอร์ผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับผมสองสองจุดนะครับผม อ่า โอเค เปิดมาตรงนี้นะครับ มีที่ พักแขนนะครับ พร้อมกับที่วางแก้วน้ำสวยๆแบบนี้เลย ถือว่าสวยงามมากเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูช่องเก็บสัมภาระกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงไป อ่า เปิดมานะครับ ช่องเก็บสัมภาระของเขาโอ้โห ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ผมจุของได้เยอะแน่ๆอ่า ตรงนี้ก็ยังมีที่วางของพร้อมกับมีแถบแม่แรงเครื่องมืออยู่ด้านในแล้วนะครับผม อ่า ดูซิ อ่า เปิดมานะครับผมมียางอะไหล่เป็นยาง full size ให้แล้วนะครับผมล้อ full size เนาะไม่จำกัดความเร็วนี่ โอเค เป็นล้อแม็กอัลลอยด้วยครับผมไม่ต้องห่วงเลยเรื่องใส่ออกมาแล้วจะไม่สวยนะครับผมสามารถใช้ยางอะไหล่เนี้ยใช้แทนทดแทนยางที่แตกได้เลยนะครับผม อ่า เครื่องมือแถบแม่แรงมีมาให้พร้อมแล้วนะครับ สักหลาดเขายังสวยงามอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับผม ไม่มีย้อมแมวไม่มีกอไม้แน่นอนนะครับผมรถของเรา พี ซี ซี Car นะครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาถังแบบเออเปิดฝาโปรงหน้าแป๊บนึงนะครับ โอเค ฝาโปรงหน้าของเขาเป็นระบบโช้คนะครับผมไม่ต้องออกแรงให้ยุ่งยากเลย เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดนะครับผม สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับผมความประหยัดของเขาทำได้ถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลลิตรเลยนะครับผม อ่า โอเค ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลย อ่า มาต่อที่ตรงนี้ดีกว่า เม็ดอาร์ตของเขานะครับผมคมบล็อกนะครับผม อ่า ไม่มีการทุบหรือแกะ ไม่มีการทุบใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อ่า โอเคนะครับ รูปทรงรูปโฉมเขาก็จะสวยงามประมาณนี้เลยเนาะ เครื่องยังใหม่อยู่เลย ฉนวนกันความร้อนแทบไม่มีรอยอะไรเลยนะครับผม อ่า โอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับไมล์ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะครับเท่านั้นนะครับผมถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบห้า ผมบอกเลยนะ Camry Hybrid นะครับผมถือว่าทนมากๆเลยโดยเฉพาะปีเก่าๆอย่างเช่น สองพันสิบห้า นะครับผมถ้าเกิดเลขไมล์เกิน หนึ่งแสน แล้วคุณเชื่อได้เลยว่าใช้ได้อีกถึง สามแสน สี่แสน กิโลเลยครับไม่มีแน่นอนที่จะเสียหายนะครับอย่างมากๆก็เข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้สม่ำเสมอนะครับผมอ่าแล้วคันนี้นะครับราคา ราคาของเราจะขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมแต่ว่ายังก่อนนะเช่นเคยเลยใครที่ดูคลิปของผมจูเนียร์ พี ซี ซี Car นะครับผมเอาราคาพิเศษไปเลยเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับผมมาลดไปตั้ง สองหมื่น บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับผม อ่าและสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถติดต่อมาทาง Facebook Fanpage ของเราได้เลยนะครับ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท พี ซี ซี คาร์ ดอท คอม นะครับผม แต่ว่าถ้าใครอยากติดต่อกับตัวผมโดยตรงนะครับ Junior พี ซี ซี นะครับ เพื่อรับส่วนลด สองหมื่น บาท สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า Junior พี ซี ซี นะครับผม และใครที่ชอบให้ผมรีวิวรถคันไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยครับ ว่าอยากให้ผมคอมอยากให้ผมรีวิวหรือคอมเมนต์รถคันไหนอีกนะครับผมสามารถบอกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็รบกวนติดตามดูกันด้วยนะครับผมอ่าโอเคสำหรับผมวันนี้จูเนียร์ พี ซี ซี ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ